ฉันน่ะชื่อแอลลี่ เป็นสาวสวยประจำห้องอะนะ และวันนี้เราจะมาทำห้องลับกัน แต่ว่าทุกอย่างจะต้องสะอาดเสียก่อน และนี่ก็คือพี่สาวฉันเองแซนดี้ เป็นยูนิคอร์นแสนธรรมดา นี่เดี๋ยวให้ฉันช่วยไหม และนี่ก็คือโซอี้สาวยูนิคอร์นที่ขี้เกียจที่สุด ในที่สุดก็ครบทีมแล้วใช่ไหมจ๊ะสาวๆ วันนี้สาวๆอยากจะมาทดลองทำงานบ้านดู ฉันว่าอันนี้แหละง่ายดี เดี๋ยวฉันจะปูที่นอนตรงนี้นะ แล้วก็เสร็จละ ไม่ ห้องของเรามันจะต้องสวย แบบนี้ไง ไม่ ฉันวางแผนไว้แล้วเรียบร้อย โอเค เดี๋ยวก็สวยเองแหละ นี่เธอจะหลับไม่ได้นะ เดี๋ยวฉันจะช่วยเองใช่แล้วค่อยๆต่อไปนะ เพียงแค่ต่อเข้าด้วยกันแบบนี้ อีกแป๊บเดียวก็จะเสร็จแล้ว แล้วฉันจะเริ่มตรงไหนอะเฮ้ยต่อแบบนี้ยากชะมัดเลยอะ
Uh-oh.
เฮ้ยช่างมันเถอะ ฉันน่ะฉลาดพอไม่ต้องดูก็ได้ เย้ยมันไม่ใช่เตียงนี่หว่า โอ้โหแม่เจ้าสร้างเตียงกลายเป็นกองอะไรกันวะเนี่ยไม่ฉันไม่ได้อยากได้สักหน่อยส่วนโซอี้เองก็มานั่งต่อเจงก้าแม่สบายใจเฮ้ยก็ฉันขี้เกียจอ่ะ
What?
เฮ้ยพันเทปเลยดีกว่า เย้ยไม่เห็นได้ผลเลยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเจ๊ โอ้โหแซนดี้นี่สร้างเองเลยเหรอ ก็สวยดี อ้าวฉันไม่ได้ทำเหรอเป็นใหญ่เอลลี่ต่างหากอะ ก็นะคนมันเก่ง หอ
What?
สร้างเตียง3 อันเลยเหรอเนี่ย แต่ยังไม่หมดนะ สีขาวมันน่าเบื่อไปเป้า ได้เวลามาทาสีให้มันสดใสแล้ว แซนดี้ทำงานเร็ว ดูดีนะเนี่ย ส่วนฉันเองขี้เกียจก็จริงแต่ว่าอยากมีงานทำอ่ะ นอนไปทาสีไปก็ได้มั้งนี่ไงแบบนี้ก็สวยแหละ ใช้ได้อ่ะ ดีมากเลยสาวๆ เพียงแค่นี้เตียงในฝันของเราก็เอ้ย นั่นอะไรอ่ะเอ้ยยายนี่ทำไมมันถึงขี้เกียจขนาดนี้เนี่ย เดี๋ยวฉันจะทำให้ฝันของเธอดูสวยขึ้นมาเอง เฮ้ยฉันรู้แล้วว่าจะทำอะไรต่อ โอ้โห สวยจริงๆเลยนะเนี่ย เฮ้ยนั่นสิสวยอ่ะ ดีจังเลยสายรุ้งแบบนี้ทำให้ห้องสว่างขึ้น ฉันเองก็อยากจะได้แบบนั้นเหมือนกัน โถ่ยทำไมได้เล็กจังอะ อุ๊ยเป็นอะไรหรือเปล่าโซเอแม่เจ้าความขี้เกียจของเธอทำให้จามเป็นวอลเปเปอร์เลยเหรอ มาแต่งห้องกันต่อ บอกเลยว่าเราสามารถทำหมอนแสนสวยได้จากผ้าม่าน สวยใช่ไหม แม่ฝันเป็นสายรุ้งเลยจ้าตอนนี้ โซอี้ถึงจะขี้เกียจแต่ว่ารักความสะอาด นอนดีกว่าเรา ส่วนฉันก็จะนั่งตัดกระดาษไปนะจ๊ะ เราจะต้องใช้สีแล้วก็จินตนาการ และหมอนก็จะมีดวงดาวเต็มไปหมด หุย สวยจังเบย อุ๊ย เราจะมาแต่งห้องให้มันดูสวยขึ้นใส่ผ้าม่านเลย เรียบร้อยดูสวยขึ้นเยอะอะ แล้วก็ต้องใส่ไฟซะด้วย ฉันตื่นแล้วพวกเธอทำอะไรอยู่อ่ะ แสนดีฉันขอยืมหน่อย เอ๊ะแล้วเราจะทำอะไรดีนะ แบบนี้ดีมะ ไม่เอาอ่ะโถยูนิคอร์นเรื่องมากจริงๆเลย งั้นก็ตัดกระดาษเลยดีกว่ามะ นี่ไงสวยมะสวย เอ้ยจะทำอะไรต่อดีนะ และฉันจะเสกก้อนเมฆ <laughs> พลังตัวเองนี่ดีจังเบย คิดว่าไงที่นอนใครจะสวยกว่ากันคอมเมนต์ด้วยนะ <laughs> โอ้ยดูดิเขามีไฟกันเยอะเลยอ่ะ อยากได้มั่งจังอ่ะเอาละแล้วจะเอามาทำอะไรล่ะของพวกนี้ นี่เอาจริงเอาจังเลยใช่ไหม ใช่แล้วติดตามดูก็แล้วกัน เอ้ยนี่เธอทำอะไรอ่ะ นั่นมันอะไรแล้วนั่นน่ะ เฮ้ยเหนื่อยเป็นบ้าเลย อ๋อได้เวลายืม แหม่ อ้าวเฮ้ยหน้ากากฉันไปไหนอะ โถ่ยายขี้เกียจนอนอีกแล้ว งั้นใช้อย่างอื่นก็แล้วกันน่ะ
Okay.
เออนี่เธอใส่แล้วมองไม่เห็นอะไรเลยจะดีเลย ไหนดูซิ <laughs> นี่ไงล่ะแสงไฟที่เราต้องการ <laughs> ส่วนเตียงฉันเองก็มีสายรุ้งเหมือนกัน <laughs> อ๋อตื่นแล้วห้องเปลี่ยนไปอีกแล้ว อ้าวเปิดไฟแล้วก็ไม่ติดทำไมอ่ะ โอ้โหเจ๋งอยู่ๆฉันก็มีเวทมนต์เฉยเลยอ่ะ อุ๊ยสวยจุงไปสวยจุง ฉันเองก็อยากจะได้เหมือนกันเนอะ เอ๊ะเหมือนของจะเหลือแต่ว่าเราไม่อยากจะทิ้งอ่ะ หุยเอาสไตโลโฟมมาดีกว่า มาตกแต่งห้องเพิ่มดีกว่า ตัวอักษรมีสีเนี้ยยังไงก็ฮิต นี่พวกเธอเอาเปล่า ฮะมันคืออะไรอ่ะ นี่เธอเอาไปสิ นี่ไงมาต่อกัน เฮ้ยน่ารักดีอ่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านของยูนิคอร์น โอ้ยเธอไม่ขี้เกียจสักวันได้ปะ เหมือนจะคิดอะไรออก อ๋อจริงด้วยอ่ะ มีที่ว่างแบบนี้ก็เสียประโยชน์ติดมาซะเลย
Oh.
ฉันจะวางฉันวางเลยนะ <laughs> สวยจัง ไง ชาวบ้านเขารู้กันหมดว่าฉันชอบเธอ เดี๋ยวนี่มันฉากโรแมนติกเลยนี่นะเดี๋ยวก่อนนะ นี่โรจนรากงอกแล้วนะเนี่ย อ้าวเฮ้ยโรต้องนานอ่ะหมายความว่าไงเนี่ย ฉันไม่ใช่เอลลี่ฉันชื่อแซนดี้ฉันเป็นพี่น้องฝาแฝดของยายเอลลี่เองไม่เห็นความแตกต่างเรื่องไงตามีก็รู้จักมองซะบ้างสิ เฮ้ฉันกลับมาแล้ว
Uh-oh!
คนไหนตัวจริงวะเนี่ย เฮ้ยบัดดี แฝดสาม และในที่สุดบ้านยูนิคอร์นแสนสวยก็เสร็จแล้ว ยินดีต้อนรับสู่สวงสวรรค์แห่งยูนิคอร์น
Oh.